จัดไปเกมแรกครับมา มาขอบคุณสำหรับ อ่ากดดากดหัวใจให้กันนะครับ กดติดตามแล้วก็ อ่ามีของขวัญมาให้ด้วยนะครับนะขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะครับ มามามาเลือกกันเลยเลือกกันเลย มา อ่าอีกคนนึงน้องแจ็คเล่นอะไรเอ่ย เมดหรือโลมน้อง นะ พี่ได้หมดนะพี่ได้หมด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
นะ พี่ได้หมดนะจ๊ะ <laughs> อ่าสวัสดีทั้งเก้าท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยมา พี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วแน่เลยพี่เอาไมค์ตัวเก่ามา ตีมี่เหรอเอ้ย ไปจัดไป ไอพี่เล่นเมดเหรออ้าวได้สิ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอ้บอกเลยพี่ โหดมากอุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับที่กดติดตามนะน้องปุ้มนะขอบคุณครับ อ้าวไม่มีใครเล่นเลือกก่อนนะ เฮ้ยเรามาลูก เจ เอ็ม อยู่แล้วนะเดี๋ยวเอาตัวไหนดี <laughs> เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกันนะเออ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตัวอื่นมันง่ายไปนะเราต้องเล่นตัวนี้นะตัว อุ้ยเจอคิวก๊อตด้วยอะตัวชอบพี่เลย คิดว่าไหวไหม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ทุกคน ทุกคนในไลฟ์ที่ดูไลฟ์อยู่คิดว่าทีมนี้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันจะไหวไหมนะเรามีตั้งแต่แพลตินัมนะ ไดมอนด์ พี่แรงคอมนะแล้วก็มีคอนคิวเลอร์แล้วก็โอเวอร์โหลดนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
น่าจะมีคนเสียน้ำตาเอ้ยเสียดาวนะไม่ใช่เสียน้ำตาเสียดาว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มาจัดไปจัดไป นะขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามนะวันนี้เพิ่งมาวันแรกนะครับเดี๋ยวอยู่กันจนถึง
เหลืออีกสิบวินาที
ถึงเที่ยงนะแยกย้ายไปกินข้าวเนาะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะตามมาต่อนะครับนะอ่าน้องแจ็คน้องแจ็ค กดติดตามนะครับขอบคุณมากนะน้องแจ็คนี่เป็นแก๊กหรือเปล่าน้องแจ็คที่เล่นแก๊กหรือเปล่า มามามา โอ้ยตื่นเต้นว่ะเกมแรก <laughs> อย่าบอกนะว่าตึงนะ จะตึงไหม นะสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ โอ้โหดูดิหลากสีเลยนะทุกคน ดูกรอบดิ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยนะมาคนละระดับกันเลยนะ เอาว่ะไม่เป็นไรเรามี เรามี นี่นะเอ้ยตูเลนกับฟอเรนใช่ไหมมาช่วยแบกนะ เอ้ยอย่าไปหยองอย่าไปแหยงนะ <laughs> ถือว่าสนุกสนุกกันนะครับนะเล่นอย่าไปเครียดอย่าไปหัวร้อนนะเอออย่ามาอย่ามาหัวร้อนเหมือนพี่ เนาะ มาจัดไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จะไหวไหมเนี่ยเมดพี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นะ แกบอกฉันจะพาเธอจะพาเธอ อ้าวทำไมไลฟ์พี่ถูกตัดอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยทำไมป้อมเรา ทำไมป้อมเราอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยทำไมเขาเล่นโหดกันมากอ่ะ
ศัตรูเลย
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บเดียวป้อมเราอะไรเนี่ยอะไรกันครับคุณ อะไรกันครับ อะไรกันครับ เออเออเออแก๊กแก๊กดึงแม่นมา อะไรกันครับคุณ เฮ้ยเอาสุดเลยเหรอแวนเฮ้ยแวนเอาสุดเลยว่ะ
ถูกโจมตี
เฮ้ยเราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนนะเนี่ย มันตึงเกินไปเปล่า ตึงเกินไปหรือเปล่าครับ นะ มันตึงเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้มากอะไอ้นี่นี่โอเมก้านี่เอง เฮ้ยเขาเล่นดูดีดูดีเขามาสามอะ มาสามอะดูดิเฮ้ยมาสี่อะเนี่ย โอ้เรียบร้อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
อะไรกันเนี่ย
Tower has been destroyed.
ฟอร์เรนฟอร์เรนบอกปวดหัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรอะมันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาโอ้โหมันมาแทงป้อมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ลงหลุมไปแล้วอ่ะลงหลุมว่ะลงหลุมว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก้อนเดี๋ยวก้อนเวลสี่นะ เวลสี่แล้วนะเวลสี่แล้วนะ อย่านะอย่านะ อย่านะ เฮ้ยแผนอะไรเนี่ยไม่เคยเจอ ทำไมมันตึงขนาดนี้ เอาดิเอาดิเอาดิ เออเออเออ ขู่ยิงขู่กัน ขู่กัน โอ้เกือบตุยอะเกือบตุยอะน้อง เขามาแผนนี้เลยอะเขามาแผนเหล่าป้อมอะ เจอแผนเหล่าป้อมอะเกือบตุยอะ โอ้โหแล้วมีลูอีกโอ้โห
skill สอง
สุดยอดสุดยอด
พร้อมแล้ว
แผนมันไอ้นี่มากเลยอะ แผนมันปั่นมากเลยอะ
Tower has been destroyed.
โอ้ยเราไม่น่าใช้อันติเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยแก๊กแก๊กแก๊กไปนี่ก่อนน้อง เราเราค่อยๆเราป้อมเข้าไปนะ บ้า <laughs> ทำไมมันตึงจังวะ เดี๋ยวก่อนนะ มันไปตรงไหนกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Magic creates
โอ้ยมันยังมาว่ะ
as much as it destroys.
ยังมาว่ะ เราส่งไปส่งฮอนคูไป เขาใจเย็นกันหน่อย โอ้ยแป๊บเดียวครับ ทุกคนสามนาทีโดนไปสองป้อมแล้วอะอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรวะ
An enemy has been defeated.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮายาฮายาฮายาน้องสวยน้อง
Wherever I go.
สวยมากน้องจ๋า คิดว่าเราค่อยๆค่อยๆแล้วเอาคืนได้อยู่นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดาร์กด้วยเนี่ย ไม่มี เราใกล้ใกล้คืนมาป้อมนะ เฮ้ยแก๊ก แก๊กดึงขู่เข้าไปครับ
The more I know,
แก๊กบอกดึงขู่เฉยๆ นะ
the more I realize how ignorant.
เขาไม่เอาดาร์กก็แน่เลย
รวมตัว
นั่นนะ จริงด้วย
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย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  ปั่นป่วนก่อนปั่นป่วนไปก่อน เอาว่าเราได้
Magic holds the truth about this world.
เราได้คืนมาป้อมนึงนะ พอได้นะพอได้พอได้ เฮ้ยเฮ้ยแวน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  เฮ้ยอุ้ย
An enemy has been defeated.
อย่าให้มันกลับหลุม
Magic creates
อย่าให้มันกลับ หลุม
as much as it destroys.
เอาละตามลูอี้ก่อนนะ เอาดิเอาดิเอาลูกบอลไปกิน เอาลูกบอลเกงกิไป เออแก๊กฟิกไปดูดครับ โอ้โหโอ้โหโดนครับโดนสวนครับ ทำไมเกมมันตึงจัดขนาดนี้ แต่ผมว่าเราน่าจะกลับมาได้นะ เฮ้ยแต่เขามาสูตรได้นี่ดีมากเลยอะนะโอเมก้า โอเมก้า <laughs> ไม่เคยเห็นสูตรนี้มาก่อน นะมีตัวเหล่าป้อมนะเขาเขาพยายามจะจบเกมไว้แน่เลย เพราะว่าเขามีกิลกอดแล้วก็มีแวนด้วยนะพวกตัวต้นเกมกันเลยนะ เอาเอาลูกบอลไปกิน มาทีนี้ได้ตัวมาละมา
Ultimate.
น้องใจเย็นน้องอย่าเพิ่งวู่วามน้อง อย่าเพิ่งวู่วามน้องอย่าเพิ่งวู่วาม เอ้ย triple kill ฮายาเอาว่ะเอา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 เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ฉีด ไม่ฉีดไป เอาลูกบอลไปกิน เออตัวเรียนช็อตมัน ตัวเรียนช็อตมัน เอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไง มีทีมแบกมีทีมแบก เฮ้ย เอาวะ เฮ้ยแก๊กใจเย็นเพื่อนน้องน้องจ๋าใจเย็นน้องอย่าเพิ่งวู่วาม เออไปเติมเลือดก่อนน้อง เดี๋ยวพี่ เหลาป้อมเองน้อง
Duty to protect you.
นี่ไงนี่ไง
Has destroyed a tower.
เอาป้อมเหรอเอาป้อมเหรอ เอาป้อมเหรอโอเมก้า โอเมก้า โอเมก้าเจอลูกบอลเข้าไปครับ
Defeated an enemy.
โอเมก้าเจอลูกบอลเข้าไป เอาเอาไป
Has been defeated.
น้องจ๋าน้องจ๋า เดี๋ยวพี่แทงป้อมให้
Onward!
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะตรงกลางได้นะครับตรงกลางได้นะ ตรงกลางได้นะตรงกลางได้
The more I know,
นะ โอ้ยจบได้เลยเนี่ย
realize
ว่าไป
I am.
ไปเก่งกันแล้วพี่บอยพี่บอยหัวหน้าทีมไปเก่งกันแล้วเฮ้ยระวังแวนนะจ๊ะ ระวังแวนนะจ๊ะ
Destroyed a tower.
เฮ้ยน้องใจเย็น โอ้ยฉีดไป โอ้ยโอ้โหลูกบอลลูกบอลมั่วเลยอะ
Ally has been
แก๊กพี่ขอโทษนะแก๊กพี่ลูกบอลมั่ว <laughs> พี่มั่วไปนิดนึงนานๆพี่จะเล่นเมจที นะ เออพี่มั่วมากเลยมาแล้วมาแล้วฮายาเตะมาครับไม่กลัวครับ ฮายาเตะมาครับเอาแล้วครับฟอร์เรนเข้าไปจวบจ้าบครับ เอาไปสุดไหมสุดไหมสุดยันป้อมครับป้อมเลยเลยครับน้อง เอ้ยกิวกอดมา โอ้ยกิวกอดกิวกอดมันเหล่าพี่ พี่ครับซิงบอลลูกบอลหนีเหมือนกันครับ เอาส่งลูกบอลไปก่อนครับนี่เอาตัวรอดครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว เลนมังกร
นะใครโดนไม่สนใจครับเอ้ยมาอันล่างว่ะเอ้ยมันลงแป้งล่างว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันมันมันใช้แบบสูตรสูตรนี้นะ
Destroyed.
เราลุยกลางไหมแก๊ก ก็แก๊ก ก็แก๊กเราไปด้วยกันเอ้ยเขาเรียกไปล่างไป เอ้ยเขาไปกันกลางนะเขาไปกันกลาง
It is my duty to protect you.
เอ้ยโหตัวเลนสุดยอด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตัวเลน skin ใหม่นี่มันแรงจริงนะ เอ้ยเอ้ยอย่าดิอย่าดิอย่าทำลายเอ้ยแก๊กดึงสวยฉีดตุ้ม ฉีดไม่โดน ครับลำครับ
Enemy has been defeated.
ลงหลุมเหรอลงหลุมเหรอ อ่าหายาหายาป้อมบนเลยน้อง
Magic creates as much as it destroys.
นี่ เอาลูกบอลไปกินเอาลูกบอลไป เอาลูกบอลไปนัวนัว แตกไปดิ
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ส่ง ลูกบอลไป ครับ เออโอเม โอเมก้าทำไมมันเกิดมันหิวมันหิวเรานะส่งลูกบอลไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
An ally has been defeated.
ส่งลูกบอลไปครับ
Your team
โอ้ยเมื่อไหร่อันติจะมาวะ
tower. Ultimate.
โอ้โหเก็บหมดครับเก็บหมดครับตัวเรียนหล่อเลยครับ โอ้คีปไม่เข้าอ่ะ
I will bring victory wherever I go.
ไม่คีปไม่เข้าเสียดาย สุดแค่
ถอยก่อน
เอ้ยไม่ถอยดิเราถอยได้ไงอ่ะเราเลือดโลอย่างเงี้ย เราเลือดโลเราแก๊งเลือดโล เอาลูกบอลไปนัวๆไปมานาเรามีเยอะ ฉีดเข้าไป แวน โอ้กลับก่อนดีกว่าหายากลับแล้วเรากลับบ้าง น้องๆอย่าเพิ่งวามกันนะจ๊ะ มามามา โอ้โหมันมากมันมาก
The more I know,
นะ เฮ้ยตึงจริงอ่ะตึงจริง
how ignorant I am.
พี่กลายเป็นเมดซับไปแล้วนะ <laughs> ซับไปเจ็ดตัวนะ เอ้ย มามามา เดี๋ยว เคลียร์คีปไปน้องแก๊กมา เราไปกลางต่อ
Abyssal Dragon
Magic holds the truth about this world.
เคลียร์คีปก่อน เราเราเป็นแก๊งเคลียร์คีป สวยสวยบีสวย
Protect you.
เอาเอาเอาละเอาละเอาละ เอาละอยู่นี่ละจ้าเอาลูกบอลไปกิน
ในของเรา ถูกโจมตี
เฮ้ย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 ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง
Your tower
ฮัลโหลข้างล่างมันมาได้ไง
ป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
มันมาได้ไง
I will bring victory wherever I go.
เฮ้ยมันแอบหลอยบ้าน เรา แก๊งนี้มัน แน่นอนจริง เราดูลูอี้ไว้ด้วยนะระวังมันมันมันเปิดไอ้นี่นะ เปิดอันตีที่บ้านเรานี่จบเลยนะ
Onslaught.
เราว่าเอา
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยนี่เราจบได้เลยเนี่ย
โจมตีป้อม
เรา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 ไปป้อมดีกว่า
รวมตัว
ไอ้ไอ้แก๊งหลอยบ้านเนี่ยมันเราต้องไปตีป้อมมัน มันตายสามละ
รวมตัว
The more I know, the more I realize
คีปเดินช้าเหลือเกิน
how ignorant I am.
กลางกลางโล่แล้วอ้าวเอาฉีดครับฉีดเข้าไปครับ
Has been defeated.
ฉีดอัดฉีดเข้าไปครับให้น้ำเลี้ยงหน่อยครับ เอาจบได้เลยน้องจบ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  แก้แค้นมัน จบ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 
Destroyed a tower.
จบโอ้ย โอ้ย
Dominated. An ally has been defeated. Shut down.
อ้าวอ้าว
Kill.
เหลือเหลือผู้รอดชีวิตอยู่สองท่านครับ
Triple kill.
เราเราส่งฟุต ฟอเรนจบจ้าบว่ะ โอ้ยเหลือบ้านอีกนิดเองว่ะ เหลือบ้านอีกนิดเดียวอ่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เหลือบ้านอีกนิดเดียวเอง โอ้มันมากเลย นะสกอร์พี่ก็สวยเหลือเกินนะ หนึ่งค่าหนึ่งตายหนึ่ง ซับไปสิบเอ็ด
We were made to survive.
ระวังลูอี้นะครับระวังลูอี้นะลูอี้มันจะมาเปิดอันตินะระวังนะ ระวังนะลูอี้เนี่ยแหละมันหายไปไหนแล้วอะ ลูอี้ลูอี้นี่มันสุดสุดนะ
รวมตัว
Duty to protect you.
อ่าได้แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉีด
ช่วยดู
โดนคีบอีก
ฮายาเตะ
An ally has been defeated.
ฉีดโดนคีบอีก ฟอร์เรนจบจับป้อมไปเลยนะฟอร์เรนเอ้ยลุย
ศัตรูเลย
ลุยเสียฟิกไปแล้ว มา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 ครับมาครับ เอ้ยยังไม่เท่าไหร่ดิว่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจฟอร์เรนโดนลุมอยู่ฟอร์เรนโดนลุมอยู่หรือว่าฟอร์เรนลุม
Shut down.
ฟอร์เรนลุมเขาหรือเปล่า
Magic holds the truth about this world.
แก๊กยังไงแก๊ก เอาป้อมมันก่อนเออเราจะได้มีตูตาตอมแตม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ทำไง
super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ดูลูอี้ไปด้วยนะน้องๆในแมปดูลูอี้ไปด้วยนะ ดูลูอี้ไปด้วยนะ กลับมาลี ดูลูอี้ไปก่อนนะ ลูอี้มันไว้ใจไม่ได้นะ เล่นมันก่อนเล่นมันก่อน
An enemy has been defeated.
เออ นั่นแหละนั่นแหละพอลูอี้มัน ตายทุกอย่างก็จบ
I will bring victory wherever I go.
รวมตัว
In the name of magic!
รวมตัว
Onward!
มามามา
The more I know, the more I realize.
น้องเรียกไปดาร์ก อ่ะเอาก๊อต ไปสวยงาม สวยงามครับสวยงามครับดาวแรกดาวแรกน่าจะเป็นของเรานะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ลูอี้มันยังไม่เกิดนะเนี่ยเรา เราเอาได้เอาเลยนะ กลางโล่ก่อนกลางโล่หลอกมันก่อน
Magic creates as much as it destroys.
กลางโล่หลอกก่อน กลางโล่กลางโล่กลางโล่ก็ฉีดมัน
An ally has been defeated.
แก๊ก ไปแล้วครับแก๊กเป็นตัวล่อเหรอ ไปครับนัวไปครับ เอาลูกบอลไปนัวครับเอาลูกบอลไปนัวทำไมมันนัวขนาดนี้ ลูกบอลไปกินเอาลูกบอลไปกิน เอาลูกบอลไปกิน ลูกบอลไปลูกบอลส่งลูกบอลไป ส่งลูกบอลไปรัวๆส่งลูกบอลไปรัวๆลูกบอลเอาลูกบอลไปกิน เอาลูกบอลไป เอาลูกบอลไปกิน เอาลูกบอลไปกิน อ่าเอาลูกบอล โดนลูกบอลเหรอจ๊ะโดนลูกบอลเหรอจ๊ะ ลูกบอลเป็นจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยแวนแวนแวนเอา แวนแวนเอาแวนเอาแวนเอาแวนมาเล้าแวนมาเล้าเย้ โอ้กว่าจะชนะได้อนาถมาก อนาถมาก นะโอ้จะส่งลูกบอลรัวมากเลยนะครับทุกคน นะเอ้ยมา มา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 ตึงอะตึงอะ